สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาตามรอยละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะคะ ก่อนจะเข้าวัดเราก็ขอแวะเช่าชุดไทยก่อนนะคะ มีร้านให้เลือกเยอะมากเลย แต่เราเลือกเป็นร้านอโยธยา ราคาเริ่มต้นเช่าชุดที่ สองร้อย บาทนะคะ ถ้าจะแต่งหน้าทำผมด้วยบวกอีก ห้าสิบ บาท ตอนเข้ามาในร้านพี่ๆก็บริการดีมากเลยค่ะ ช่วยแนะนำสีสบายเลือกชุด อันนี้เลือกเป็นสีชมพูนะคะ หลังจากแต่งตัวเสร็จแล้ว ก่อนจะเข้าวัดเราก็ต้องมาซื้อตั๋วก่อนนะคะ จุดซื้อตั๋วอยู่ที่หน้าทางเข้าวัดเลยค่ะ ราคาตั๋วอยู่ที่คนไทย สิบ บาท ต่างชาติ แปดสิบ บาท นี่เราก็ได้ตั๋วแล้วนะคะ ก็จะเดินเข้าวัดกันไปเลย วัดชัยวัฒนารามมีจุดเด่นที่สำคัญคือปางประธานขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงกลางวัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเขาพระสุเมรุ และยังมีปางบริวารอีกสี่องค์ล้อมรอบ สื่อถึงทวีปทั้งสี่ นอกจากนี้ยังมีเมรุทิศเมรุลายอีกแปดองค์ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมรูปทรงปราสาทสี่เหลี่ยมย่อมุม อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ เราจะไปฉากที่แม่การะเกดผ่านประตูอาคม พอผ่านประตูเข้ามาก็จะพบกับพระพุทธรูปสีทองอร่ามจำนวนมาก ที่ประดิษฐานไว้ด้านในจำนวน หนึ่งร้อยแปด องค์ และวัดนี้สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง หรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง เมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ถึงตอนนี้ก็มีอายุ หกร้อยสิบแปด ปีแล้ว และบริเวณนี้เคยเป็นสถานที่ตั้งพระพลาที่ประทับ เมื่อครั้งที่ทรงอพยพมาที่กรุงศรีอยุธยา ในช่วงก่อนที่จะมีการสถาปนา จึงให้เป็นพระราชานุสรณ์อยุธยาแห่งการสถาปนากรุงศรีอยุธยานั่นเองเจ้าค่ะ บางครั้งการย้อนเวลาก็ไม่ต้องพึ่งดวงจิต แค่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ทุกอย่างก็เหมือนย้อนกลับไปในวันวาน ขอบคุณที่ตามมาด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ